โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอโชว์ผลงานอีก 1 ลำ 1 คันที่กำลังเป็นกระแสนิยมในปัจจุบันเลยทีเดียวนะครับ ก็ถ้าเป็นรถสายครอบครัว นี่สายครอบครัว น่ารักน่ารักเท่ๆ กระทัดรัดนะครับคล่องตัวเลยทีเดียว เป็นใครไม่ได้เลยชั่วโมงนี้จะต้องเป็นเจ้านี่ครับ นี่ HONDA LEAD 125 ก็เรียกว่าตอนนี้ใครๆหลายๆคนก็ทำการไปจับจองกันแล้วนะครับ ของแต่งก็สำนักแต่งออกมาเยอะเลยทีเดียวนะสำหรับเจ้า HONDA LEAD 125 นี่ครับ ดูหน้าเขาซะก่อนเท่ๆแบบนี้เลยHONDA LEAD 125 เนี่ย ที่เรียกว่าทางร้านแต่งหรือร้านติดกล่องมอเตอร์ไซค์อย่างเราชอบมากเลยก็คือนะครับลูกค้าขี่มาแล้วมันสามารถติดกล่องได้เลยนะเนื่องจากว่าตัวรถเนี่ยเขาจะให้ตัว rack อลูมิเนียมอลลอยแบบนี้มา นี่ให้มาอยู่แล้วครับ นะครับตัว rack เขาเนี่ยเป็น rack อลูมิเนียมอลลอยที่แข็งแรงและก็ทำมาเพื่อการติดตั้งกล่องท้ายโดยเฉพาะอยู่แล้วนี่ครับ สามารถที่จะติดตั้งกล่องได้อย่างมาตรฐานเลยทีเดียว งานนี้เป็นอีกหนึ่งงานนะครับที่เราจะแนะนำนะครับว่าเวลาการติดตั้งแล้วเนี่ยตัว HONDA LEAD เนี่ยเขาจะให้รูนะครับเขาจะมีรูมงรู mark นะมีตำแหน่งรูมาให้เพื่อที่จะให้เราเจาะ นะครับตัว rack เนี่ยนะครับจะได้ติดตั้งตัว ถาดล็อกได้อย่างมั่นคงนี่ครับ นะครับแต่ถ้าใครไม่อยากเจาะนะแล้วก็อาจจะไม่มีเครื่องมือหรือกังวลนะครับผมช่องตรงนี้ครับมันสามารถที่จะใส่เหล็กปีกนกนะครับเหล็กปีกนกหรือเหล็ก W นะครับเพื่อที่จะทำการหนีบ นะทำการหนีบระหว่างตัวถาดล็อกกับตัว rack นี่ครับสามารถที่ทำได้ นี่เลยอ่ะ คราวนี้นะครับวันนี้เนี่ยเราลองติดตั้งตัวปี๊บอลูมิเนียมเพราะมีเพื่อนๆถามกันมามากมายเลยนะครับว่าถ้า HONDA LEAD ติดปี๊บอลูมิเนียมจะมีอะไรบ้างเลือกกันได้บ้างนะครับก็แน่นอนในส่วนของตัวปี๊บ Panther เราติดตั้งกันไปหลายคันแล้วนะครับวันนี้เป็นคิวเป็นงานที่เราใส่ให้เป็นตัวอย่างให้ชมกันก็เป็นตัว SHAD นะครับ SHAD ตัวนี้เป็น SHAD รหัส TR37 นะ SHAD TR37 เนี่ยมันจะเป็นทรงแบนเป็นปี๊บบนนะ แต่มันเป็นทรงแบนนะครับใส่หมวกกันน็อกไม่ได้นะเพื่อนนะ นี่ครับ ไว้ใส่ของนะครับแล้วก็เป็นปี๊บอลูมิเนียมที่ถือว่าเบามากๆนะครับตัวปี๊บเขายังสามารถที่จะติดตั้งเบาะพิงได้เบาะพิงของ SHAD Terra TR37 ก็จะเป็น2ชิ้นใช้ร่วมกันกับ TR48 นะ นี่ครับส่วนทรงองค์เอวของเขา ขนาดของเขาครับ แบงค์ อยู่ไหนวะ ปึ๊บ นี่ส่วนทรงองค์เอว โอเค อ่ะเดี๋ยวเราถอดตัวปี๊บให้ดูกันนิดนึงนะครับว่ากรณีที่ตัวถาด SHAD 48 SHAD Terra เนี่ยวางอยู่บนตัวรถแล้วเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง ภายในของเขาก่อนนะครับ ถ้าเป็นภายในเดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆกันเลยครับ นะ ตัวภายในของ SHAD Terra เนี่ยจะเป็นอย่างที่เราเคยย้ำกันไปนะครับ ว่าเขาเป็นปี๊บอลูมิเนียมขึ้นรูปชิ้นเดียวนี่ฮะขึ้นรูปชิ้นเดียวเลย รอยต่อจะไม่มีโดยเฉพาะบริเวณมุมนี่ฮะไม่มีนะครับเป็นการขึ้นรูปชิ้นเดียว ตัว SHAD เนี่ยเขาจะทำการ mark รูไว้ให้ เพื่อที่จะทำการเจาะและยึดเบาะพิงบริเวณนี้ แล้วก็ตัวล่างก็บริเวณนี้ครับนี่ฮะ นี่เจาะบริเวณนี้ได้เลยตำแหน่งที่เขา mark ไว้ให้นี่สวยๆ อุปกรณ์มาตรฐานที่เขาให้มาด้วยก็คือจะเป็นตัว แผ่นรองการกระแทกตัวนี้นะครับ ให้มาด้วย อันนี้ดู body ภายด้านล่างของเขา body ภายด้านล่างของเขานะครับ นี่ฮะตัว body เนี่ยตัวก้นมันเนี่ยก็เป็นการขึ้นรูปปี๊บชิ้นเดียวชิ้นงานชิ้นเดียวเหมือนกันแบบนี้ครับ แล้วก็ประกอบด้วยตัว body ด้านข้าง เวลาที่เราเอาออกจากตัวรถนะครับ ตัว SHAD เนี่ยเขาใช้ระบบแบบเขาเรียกอะไรจุดเดียวเลย ก็คือปลดล็อกจากจุดบน เปิดได้ทั้งฝาและ เอาตัวปี๊บออกจากตัวถาดนะครับเดี๋ยวดูอีกทีนะ ปึ๊บนะครับเปิดล็อกนะครับ ปลดล็อกครับ ดึงสลักขึ้นก่อนนะครับ ถ้าเราไม่เปิดฝานะครับ เราจะเอาตัวปี๊บออกเนี่ย เราก็ดึงสลักที่หรือเป็นมือจับตัวนี้เอาลงมาก่อนนะครับ แล้วเก็บชุดล็อกครับ แล้วเราสามารถที่จะ ปึ๊บ นี่ครับหิ้วแบบนี้ครับ นี่นะครับ ตัวปี๊บเนี่ยเขาจะมีมือจับให้แบบนี้เลย หิ้วเป็นกระเป๋าเดินทางแบบนี้ได้เลยนี่ครับชุดล็อกของเขา ตัวถาดตัวนี้เป็นถาดรุ่นใหม่นะครับ เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดตั้งแต่ปี 2021 จะเป็นถาดแบบนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ หน้าตาดีเลยทีเดียว ดูหรูหราโฉบเฉี่ยว ถ้ากรณีที่เราวิ่งแบบถาดเปล่าๆก็จะเป็นประมาณนี้เลย นะครับ เวลาใส่ก็ง่ายๆเลยครับ วางตัวนี้ครับ นะครับ แล้วก็ดึงสลักลงมานิดนึงเพื่อให้ตัวล็อกเนี่ยนะครับ มันเข้าไปกดนะครับ แล้ว ทำการเปิดชุดล็อกนี้ครับ ขึ้นมาก่อนนะ เสร็จแล้วเก็บตัวสลักครับ โดยการ นี่ฮะกดลงนิดนึงนะครับ กดตัวปี๊บลงนิดนึงให้ตัวล็อกเนี่ยมันทำงานนะครับ มันเข้าที่พอมันเข้าที่แล้วชุดสลักชุดมือจับเนี่ยมันจะเก็บเข้าที่อัตโนมัติเลยแบบนี้ปึ๊บแล้วเก็บ ล็อกครับ ปิดฝากันน้ำนี่เรียบร้อยเดินทางได้ สวยงามลงตัวแล้วก็ดูเท่ไปอีกหนึ่งรายการเลยทีเดียวสำหรับปี๊บอลูมิเนียม SHAD Terra นะครับ รหัส TR 37 หรือถ้าจะเป็น TR 48 ก็จะอยู่ประมาณนี้ใส่หมวกกันน็อกได้1ใบนะครับ โอเค สนนราคานะครับ ตัวปี๊บตัวถาดล็อกนะครับ แล้วก็ชุดการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใต้โพสต์นี้เหมือนเดิมเลย ขอบคุณตากล้องกิติมศักดิ์นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชม เดี๋ยวมีอะไรเรามาอัปเดตกันทีวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ โอเค
พี่ตัดอยู่แล้วใช่ไหมตัด
อ่า